สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa ลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี Story กับองค์ราชทายาทเจ้าลีโอ และเจ้านาฬิกาปลุกของเจ้าลิศคือลิลลี่ของเจ้าลิศ สงสัยลิลลี่ชอบร้องมั่งลิซ่าเลยตั้งชื่อเจ้านาฬิกาปลุกซะเลย ลิซ่าคงคิดถึงลูกๆมาก กับก็ปุ๊บอัปเดตลูกๆเลย ที่ที่เจ้าลีโอนั่งอยู่นี่ราคาไม่เบาเลยนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสน โอ้ my god เป็นบุญของเจ้าลีโอจริงๆ แต่ดูหน้าลีโอดีน่าตลกอะ ดูหน้าแบบตกใจอะไรขนาดนั้น หรือกำลังจ้องหน้าแม่ของลีโอคงมีความสุขแหละเจ้าลีโอที่แม่กลับมา เรามาต่อกันที่มาดามฟิกาโรเขียนเรื่องราวของลิซ่า บอกว่าลิซ่าในวัย ยี่สิบหก ปีเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในแบล็คพิงค์ ซึ่งดึงดูดชาวปารีสด้วยการปรากฏตัวแต่ละครั้งฟาดทุกแพลตฟอร์ม ก็จริงอย่างที่เขาบอกลิซ่าปรากฏตัวแต่ละครั้งสื่อทุกสำนักก็พากันประโคมข่าวเรื่องราวของลิซ่า สื่อข่าวคงรู้แหละว่าลิซ่าตอนนี้เป็นจุดที่ทำให้ผู้คนสนใจเป็นอย่างมากผู้คนคงเหมือนกับเราแหละ ทุกวันต้องดูเรื่องราวของลิซ่า ดูน้องทีไรทำให้ใจมีความสุข ถ้ายิ่งเห็นรอยยิ้มของน้องใจละลายเลย รักที่สุดผู้หญิงคนนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ